เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงก็คือ เราจะบอกว่าช่วงที่เราแบบเริ่มเทรดนะคะ ทุกคนเราแบบไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมนะคะ แล้วก็ไม่มีแบบ hang out party ที่ไหนเลยนะคะ ก็คือโฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีแบบทำในหน้า TikTok บ้างอ่าหลาย ๆ ช่องทางที่สามารถทำเงินได้นะคะ เราก็จะไขว่คว้าแล้วก็หยิบโอกาสนั้นมานะคะ จนเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะคนอาจจะกลัวที่จะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นที่ยอมรับนะคะ หรือว่าทางเดินที่เราเดินมันอาจจะมีคนที่เดินน้อยมากๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เรา grow up ได้เติบโตได้นะคะ หรือว่าทำเงินได้จากสิ่งสิ่งนั้นจะบอกว่าบางทีการที่เราจะทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ มันจะเป็นอะไรที่โดดเดี่ยวมากๆ เพราะว่าทางเดินนั้นจะมีแค่ตัวเราคนเดียวที่รู้ว่าเราจะไปถึงจุดสูงสุดหรือเปล่านะคะ รูทีนที่เราเป็นอยู่นะคะ สิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่ด้วย มันจะทำให้เราอะโตขึ้นนะคะ เราอยู่กับตัวเองแล้วก็โฟกัสกับตัวเองเยอะมาก คือเข้าสังคมไม่เก่งเลยนะคะทุกคน มันอาจจะรู้สึกแปลกนะ มันจะเป็นช่วงอายุที่แบบเราโตขึ้นแล้วเราไม่ได้ใช้ชีวิต เพราะว่าเรามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับอนาคตของตัวเองนะคะ เราก็เลยจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้ามันทำให้เราโตขึ้นหรือว่าคุ้มค่าที่จะโดดเดี่ยวนะคะ ทำไปเลย ทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ พอเราเป็นคนสำเร็จแล้วเนี่ย connection มันจะมีเยอะมากทุกคน ผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาถามหาความรู้ที่เรามีอยู่นะคะ แล้วเราก็อาจจะเป็น เรียกว่าแนะนำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะทุกคน ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่ช่วงแบบเออเราเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ หรือว่าอะไรเงี้ย เราอยากจะบอกว่าโชคดีแล้ว ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณรู้จักการลงทุนหรือว่าคุณรู้จักเกี่ยวกับการเงิน การเก็บออม หรือว่าการแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ วันนี้คุณโตขึ้นแล้ว แล้วก็ทำมันต่อไปนะคะ จนกว่าจะสำเร็จนะคะ การลงทุนกับตัวเองเป็นอะไรที่เจ๋งที่สุดนะคะทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนติดตามช่องเราด้วยนะคะ